หลังจากเราปิดซิปประกบ safety มาแล้วปุ๊บ เรากดฆ่าเชื้อได้เลยครับปึ๊บนี่ ไฟก็จะทำงาน สามสิบ วินาทีนะครับ เราก็รอ เดี๋ยวมันดับเองนะฮะ แต่เขาแนะนำให้พลิกด้านด้านหน้า B มาด้วยนะฮะ ด้านละ สามสิบ วินะฮะ ก็เป็นการฆ่าเชื้อที่ ทำลายจุลินทรีย์และแบคทีเรียของบนพื้นผิวอุปกรณ์ได้หมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ ผมเอาของเล่นแปลกๆที่น่าจะเหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะสำหรับคนที่ต้องการเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงเชื้อไวรัสหรือเชื้อโรคต่างๆนะฮะเจ้าตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่ากระเป๋าฆ่าเชื้อแบบพกพานะก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่มีการผลิตแล้วก็จำหน่ายที่ประเทศจีนนะครับ อันนี้ผมสั่งมาทางเอ่อ เอ่อ eBay มานะฮะ แต่ว่าในเมืองไทยก็มีผู้ที่นำเข้ามาจำหน่ายในยี่ห้ออื่น แพ็กเกจจะต่างออกไปสีสันต่างออกไปแต่ราคาจะไม่เท่ากันนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นของยี่ห้อ อี ยู อี นะผมไม่รู้มันชื่อเรียกว่าอะไรก็มีเปิดจำหน่ายอยู่ในโครงการของ Xiaomi Youpin เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ราคาที่ผมสั่งนำเข้ามาเนี่ยราคาตกประมาณชิ้นละ หนึ่งพัน บาทนะฮะ แต่ของเมืองไทยก็มีการนำเข้ามาจำหน่าย แต่แตกต่างยี่ห้อและราคาอาจจะบวกไปหน่อยพันกว่าบาทนะฮะประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้ผมสั่งมาจากเมืองจีนนะฮะ หนึ่งพัน บาท ซึ่งคุณสมบัติของมันคือเป็นกระเป๋าแบบพกพาได้นะ ซึ่งทางเมืองจีนเนี่ยมีหลายรุ่นนะฮะ แต่ว่าตัวที่ผมสั่งมาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดแล้ว หน้าตาแบบนี้นะ มันจะมีคล้ายๆกันนะฮะ เป็นเอ่อเป็นแพ็กเกจคล้ายๆกันเลยนะฮะ คุณสมบัติคล้ายๆกัน แต่เจ้าตัวนี้มันพกพาได้นะครับนำไปใช้ฆ่าเชื้อกับอุปกรณ์ที่เราพกพาไปนอกบ้านนะฮะ เพราะว่ามีแบตเตอรี่ในตัว และคุณสมบัติของมันคือการใช้รังสี ยู วี เข้มข้นนะฮะในการฆ่าเชื้อโรคพวกจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียนั่นเองนะฮะ เคยเห็นตามศูนย์อาหารมาที่เอาช้อนเรานะฮะเข้าเครื่องสีฟ้าที่เป็น
Okay.
ยู วี ยิงลงมาที่ช้อนนะฮะฆ่าเชื้อโรคตัวนี้ใช้หลักการเดียวกัน แต่นำมาใช้กับพวกอุปกรณ์พกพาอย่างเช่น smartphone หูฟังหรือสมาร์ทวอทช์หรืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่เราจะต้องการฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะฮะ ซึ่งวิธีการใช้งานนั้นง่ายมากนะครับผมได้มาก็ลองใช้งานกันดู แล้วนะ อันนี้ก็ใช้งานมากง่ายมาก เดี๋ยวผมมาพามาดูภายในกล่องดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะฮะเขาบอกว่ามันใช้รังสี ยู วี นะครับฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำงานเพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นเองนะครับ อุปกรณ์ที่เขาแนะนำมาก็เป็น smartphone หูฟังนะครับ รีโมทนะฮะ พวงกุญแจ ตุ้มหู หวี แว่นตา หรือแม้กระทั่งพวกสมาร์ทวอทช์หรือนาฬิกาก็ฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ โดยกระเป๋าพกพาของมันก็มีขนาดประมาณฝ่ามือเราเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่านะครับ กระเป๋าก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ นี่คือกระเป๋านะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ พกพาง่ายๆ ประมาณกระเป๋าตังค์เนี่ยแหละ กระเป๋าตังค์ผู้หญิงนะครับ ก็ฆ่าเชื้อโรคได้ง่ายๆ เพียงแค่นี่ครับ ใส่อุปกรณ์ที่ต้องการฆ่าเชื้อโรคเข้าไปในกระเป๋านะครับ ก็จะมีตัว ทำรังสี ยู วี นะแล้วก็แผ่นรองให้วางสิ่งเอ่อวางอุปกรณ์ที่เราต้องการฆ่าเชื้อลงไปได้นะครับ ซึ่งในคู่มือเขาก็จะบอกว่า แนะนำอุปกรณ์ที่ขนาดไม่เกิน สิบหกคูณเก้า แล้วก็หนาไม่เกินสามเซนติเมตรนะฮะ สิบหก เซนคูณเก้าเซนติเมตรแล้วก็หนาไม่เกินสามเซนติเมตรนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยมันบางแค่นี้ใส่อุปกรณ์หนาตั้งสามเซนเข้าไปได้ไงนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะเขาออกแบบแบบนี้นี่ มันยืดได้อย่างนี้นี่ปุ๊บมันก็จะสูงขึ้นนะฮะวางอุปกรณ์ขนาดหนาสามเซนได้นะ แต่ว่าความกว้างนะครับไม่เกินสิบหกเซนแล้วก็ความยาวสิความยาวไม่เกินสิบหกเซนแล้วความกว้างไม่เกินเก้าเซนติเมตรนะฮะหนาไม่เกินสามเซนนะครับสมมติว่าผมต้องการฆ่าเชื้อโรคเมาส์ตัวนี้ก็วางลงไปเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบกับ smartphone แล้วกันนะครับ อันนี้เป็น Huawei นะครับ พี สี่สิบ Pro นะขนาดก็อยู่ในเกณฑ์พอดีนะเพราะว่าพื้นที่ฆ่าเชื้อโรคมันอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการปิดฝานะฮะปิดฝาแล้วรูดซิปปึ๊บ แค่นี้นะครับแต่ว่านี่เขามีระบบป้องกันพื้นฐานให้ด้วย ถ้าเกิดเราไม่เอาซิปมาแปะตรงช่องเขาตรงนี้มันจะทำงานไม่ได้นะครับ มันจะป้องกันไม่ให้เราเปิดกระเป๋าใช้งานเดี๋ยวรังสีมันจะรั่วไหล ซึ่งผมก็ไม่รู้มันอันตรายต่อมนุษย์แบบไหนนะ แต่ในเขา safe ไว้ให้นะ หลังจากเราปิดซิปประกบ safety มาแล้วปุ๊บ เรากดฆ่าเชื้อได้เลยครับปึ๊บนี่ ไฟก็จะทำงาน สามสิบ วินาทีนะครับ เราก็รอ เดี๋ยวมันดับเองนะฮะ แต่เขาแนะนำให้พลิกด้านด้านหน้า B มาด้วยนะฮะ ด้านละ
Okay.
สามสิบ วินะฮะ ก็เป็นการฆ่าเชื้อที่ทำลายจุลินทรีย์และแบคทีเรียของบนพื้นผิวอุปกรณ์ได้หมดเลยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรชาร์จแบตได้เลยนะ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ชาร์จแบตผ่านพอร์ต ไมโคร ยู เอส บี ตรงนี้นี่ผมเสียบไปดู มันเก็บตรงนี้ครับ นี่ นี่ที่เสียบนะฮะ ก็เสียบไมโคร ยู เอส บี ลงไปได้เลยนะครับ เป็นที่ชาร์จนะ พอเสร็จปุ๊บนี่ไฟมันก็ดับใช่ไหมฮะ แล้วก็ปลดล็อก สมมติเราไม่ล็อกตรงนี้เราไม่ยอมล็อกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ เรากดปุ๊บมันจะแจ้ง error เป็นสีแดงเห็นไหมใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมันต้องมี safety เราต้องแปะเข้าไปก่อนแบบนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ก็จะเป็น safety พอเราเสร็จหน้า A ใช่ไหมเราก็หยิบมาพลิกหน้า B นะครับ ซึ่งไม่มีความร้อนนะ เพราะ ยู วี ตัวนี้ไม่ได้ใช้ความร้อน แต่เป็นรังสีนะฮะ รังสีที่มีคลื่นอนุภาคเข้มข้นนะครับ ลงไปทำลายเขาเรียกทำลาย ดี เอ็น เอ ของพวกจุลินทรีย์และแบคทีเรียให้ตายลงไปนะล็อกหน้า B ใช่ไหมกดปุ๊บ สามสิบ วิครับ ที่สำคัญนะฮะ มันใช้ได้กับแทบจะทุกอุปกรณ์พื้นผิววัสดุเลย เพราะว่าในนี้เขาบอกว่าหน้ากากอนามัยนะครับ หรือหน้ากากมาสของเราเนี่ย สามารถใช้งานแล้วก็เอามาฆ่าเชื้อโรคในนี้ได้ด้วยนะฮะ เพื่อความมั่นใจที่มากขึ้น อย่างเช่น เราออกไปข้างนอกนะฮะ บางทีเราใส่หน้ากากเนี่ย หน้ากากอาจจะปนเปื้อนเชื้อโรคได้ แล้วก็ใส่ไว้ในฆ่าเชื้ออีกทีก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยเอาแอลกอฮอล์ เช็ดกระเป๋าทีโอซ้ำซ้อนนะ ก็ ทำให้มันสะอาดแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ จะฆ่าเชื้ออะไรก็ใส่ลงไปแค่นี้พกพาไปได้นะ นอกบ้านไว้ในกระเป๋าไว้ในรถนะฮะ อุปกรณ์ไม่ร้อนด้วยปลอดภัยต่อเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่เป็นไรโทรศัพท์นะ ปกติ อันนี้ก็คือกระเป๋า อี ยู อี ผมไม่รู้ยี่ห้อมันออกเสียงว่าไงนะ แต่ว่าหน้าตาแบบนี้นะ สั่งได้นะครับ ที่เอ่อ eBay ก็มีนะฮะ ที่ของที่เป็น Alibaba ก็มีนะครับ ราคาตกเป็นเงินไทยรวมค่าจัดส่งแล้วประมาณ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ในไทยก็มีจำหน่ายคล้ายๆกันเลย อุปกรณ์แบบเดียวกันแต่บวกเพิ่มหน่อยเพราะว่ามีการนำเข้ามาแล้วก็มีการรับประกัน ซึ่งสินค้าจากเมืองจีนไม่มีประกันอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็เอามาแนะนำกันว่ามันมีอุปกรณ์แบบนี้ในโลกด้วยนะฮะ กระเป๋าฆ่าเชื้อโรคแบบ ยู วี พกพานะครับ สำหรับใครที่ต้องการก็ลองไปดูในเว็บต่างประเทศนะฮะ นี่คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในโลกไอทีของเราวันนี้ครับ ซึ่งน่าสนใจมากทีเดียวนะ ก็ AppDisqus นะครับ กับผมนพนิชนะฮะ เอามาแนะนำให้รู้จักกันครับ กระเป๋าฆ่าเชื้อพกพานะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่า มีอะไรน่าสนใจของเล่นใหม่ๆนะฮะ เดี๋ยวผมเอามาโชว์กันอีกนะครับ วันนี้ก็ฝากกดกดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะเจอกันคลิปหน้า มีอะไรสนุกๆ ได้รู้จักกันครับ สวัสดีครับ